สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งบ่อผ้าใบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนของการเตรียมบ่อครับ
ผมใส่น้ำสูงประมาณ 15 เซนครับ เพราะว่าเลี้ยงไว้บนดาดฟ้าครับ กลัวมีปัญหาในการรับน้ำหนักครับ และมีผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ ให้ข้อเสนอแนะมาว่า ควรจะใส่น้ำให้สูงประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้กุ้งมีที่อยู่อาศัยมากๆ ป้องกันกุ้งกินกันเอง และเวลาลอกคราบครับ กุ้งจะได้มีที่ซ่อนตัวสูงๆ ป้องกันกุ้งกินกันเองเช่นกันครับ ควรใส่น้ำไว้ก่อนปล่อยกุ้ง 4-5 วันครับ เพื่อกำจัดคลอรีน และใส่เกลือแกงครับประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ต้องติดเครื่องทำออกซิเจนนะครับ เพราะว่ากุ้งจะได้มีอากาศหายใจครับ เครื่องที่เขาแนะนำครับประมาณ 5 วัตต์นะครับ ต่อบ่อ1คูณ 2.5 เมตรนะครับ ของผมนี่ซื้อมา 280 บาท และจะมีสายแยกออกมานะครับ 2 สายครับ สายที่ 1 แยกออกมา ตรงปลายก็จะมีท่อแยกอีกนะครับ เป็นอีก 2 หัวนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นสายที่2ครับแยกออกมาทางซ้าย แยกไปแล้วตรงปลายก็แยกไปอีก แบ่งไปเป็นอีก2หัวนะครับ รวมแล้วทั้งบ่อนี่จะเป็น4หัวนะครับ กระจายให้ทั่วบ่อนะครับ ควรเปิดเครื่องทิ้งไว้ก่อนปล่อยกุ้ง1วันนะครับ เพื่อสร้างอากาศครับ ตรงปลายสายออกซิเจนครับ ควรจะใส่หัวทรายด้วยนะครับ หัวทรายนี่จะช่วยกระจายฟองอากาศได้ดีครับ มีลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลูกเหมือนก้อนหินนะครับ บางทีก็กลมบางทีก็เป็นทรงกระบอกนะครับ ติดหัวทรายครับ จะมีข้อดีก็คือ เสียงออกซิเจนจะเงียบครับ จะไม่มีเสียงรบกวนครับ จากนั้นใส่วัสดุต่างๆลงไปในบ่อครับ เพื่อใช้เป็นที่ซ่อนตัวของกุ้งครับ ควรจะมี ผ้าเป็นตาข่ายแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเป็นชั้นๆครับสำหรับกุ้งที่ลอกคราบใหม่ครับ จะได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ ไม่ไปอยู่รวมกันกับตัวอื่นครับ มิฉะนั้นอาจจะโดนเพื่อนรับประทานนะครับ วัสดุอื่นๆที่ควรใส่ครับ ท่อประปาครับ ขนาดอาจจะ2นิ้ว3นิ้ว ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปเยอะๆครับ กุ้งจะได้มีที่ซ่อนตัวครับ เพราะกุ้งชอบอยู่อาศัยแบบส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ไม่ชอบให้ใครมารบกวน กระเบื้องก็ดีนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้วัสดุที่คล้ายๆกันครับ น้องกุ้งชอบอยู่ตามซอกตามหลืบครับ